Angel Channel ขอเชิญรับชม วิดีโอใหม่ๆ ประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
ความยุติธรรม แต่กับฉันน่ะทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้แพ้ทำไมฉันต้องเด็กลดลง
โอ้ยร้ายจริง ไหนนางร้าย <laughs> ไหนร้ายสิ <laughs> ทำไมมาแบ๊วอ่ะ
เราแบวไง
<laughs> ไม่ร้ายแล้วเหรอ ไหนร้ายจีจริง ไหนนางร้าย <laughs> ไหนร้ายสิ <laughs> ทำไมมาแบ๊วอ่ะ
เราแบวไง
<laughs> ไม่ร้ายแล้วเหรอ ไหนร้ายจี